ตอนนี้อยู่เมืองโบราณนะ นี่พระศรีสันเพชร ถ้าจำไม่ผิด <laughs> นั้น พระที่นั่งดุสิต นะครับ นี่จะเป็นสวน โอ้สวนเขาจัดไว้สวยมากอ่ะ โหแบบสี่ร้อยคุ้มมากอ่ะ อันนี้เขาบอกที่นั่ง ลพบุรีป่ะ นี่ไอเดียคาเฟ่นะนี่แบบแบบนี้เลยเนี่ย แต่ที่นี่มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวไงครับเก็บค่าเข้าสี่ร้อย มีร้านเครื่องดื่มด้วยเหรอ แต่น่าจะปิดนะเนี่ยเงียบเลย คนอยู่วะอ๋อมีคนอยู่ โอ้มีด้านบนด้วยฮะริบๆแหละ ห้องน้ำมีเยอะนะไม่ต้องห่วงเลย อ๋อจะมีป้ายบอกด้วยนะมีแผนที่ โอ้เยอะยาวอ่ะ ยาวๆเลยอ่ะ ตอนนี้เราอยู่ไหนเนี่ย โอ้โหเป็นร้อยที่เลยอะเธอ จุดแดงเหรอ จุดแดงอยู่ไหนวะเนี่ย หาไม่เจอจุดแดง <laughs> เราน่าจะอยู่ต้นๆเองนะเนี่ยใช่ปะ หาไม่เจอท่านผู้ชม อ่านี่ สามยอดพระปรางสามยอดลพบุรี สวยปะ แหลมเลยอะ ถ่ายน่าจะถ่ายเป็นชั่วโมงนะ เดี๋ยวจะทยอยทยอยลงนะ เพราะเยอะมากอะเยอะ ค่อนข้างเยอะมากอะ แต่เดี๋ยวเนี่ยอันวิดีโออันนี้จะอัพขึ้น อันแรกก่อนนะแล้วเดี๋ยวจะแยกแยกลงไป ดูป้ายก่อนอันนี้ชื่ออะไรนะ ขึ้นไปได้ด้วยนะเนี่ยรู้สึก พระพุทธบาทสระบุรี นี่ไงสวย เดี๋ยวจะตัดแยกแต่ละที่ไว้ให้ชมกันด้วยนะจ๊ะ จะพยายามถ่ายให้ครบ ลืมเอาหมวกมาแดดเปรี้ยงเลยอะ ถ้ารถเข้าได้จะดีมากนะ จริงๆถ้าเหมาครอบครัวนะเอารถเข้ามาแต่ว่ารถเข้ามามันนั่นไง ทางมันแคบมันจะสวนลำบาก อันนี้เป็นสวน เดี๋ยวตัด เซตนี้ขึ้นไปอัพโหลดขึ้นไปให้ดูก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะตัดแยกอีกที นะจะตัดแยกแบบ อันไหนสวยๆสำคัญสำคัญนะนะอันนี้ไม่มีป้ายบอกนะว่าชื่ออะไรนะ แต่ว่าสวยอะดิ สวยมากอะ โอเคเดี๋ยวตัดขึ้นไปให้ดูกันก่อน